สวัสดีค่ะ วันนี้เพจจะมาสอนวิธีสร้างแบบนะคะ เป็นกระโปรงทรงขอบในตัวนะคะ ทรงตรง แล้วก็ต่อช่วง ข้างล่างนะคะ ช่วงข้างล่างก็คือจากเหนือเข่าขึ้นมานะคะ ทรงนี้จะทำยังไงนะคะ เป็นขอบในตัวง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการนะคะ สร้างแบบนะคะ สร้างแบบ นี่นะคะ เราก็มีกระดาษนะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ วางไว้แบบนี้เลยนะคะ กระดาษของเราก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มีมุมกระดาษอย่างนี้ ให้เราขีดตรงกระดาษหัวกระดาษไว้เลยนะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ เป็นขอบในตัว พี่เอจะขีดไปสัก 2 นิ้วก็แล้วกันนะคะ บางคนก็อาจจะมันใหญ่ไปก็ขีดไปแค่ 1.3 ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้นี่ใหญ่ไปจริงๆนั่นแหละ เอาไปแค่ 1.3 ก็พอนะคะ 1.3 นิ้ว ตรงนี้นะคะ 1.3 นิ้ว จากนั้นเราก็ตีตรงหัวมุมกระดาษไว้เลยนะคะ ตีตรงหัวมุมกระดาษตรงนี้ไว้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วัดนะคะ ความยาวของกระโปรง กระโปรงตัวนี้นะคะ ความยาวก็จะวัดจากใต้เอวนะคะ ลงมาก็จะประมาณไม่ยาวเยอะนะคะ ตัวนี้จะประมาณ 12 นิ้ว 12 นิ้ว ใต้ขอบลงมา 12 นิ้ว เพราะเราจะต้องต่อชายอีกนะคะ ต่อชายอีกตัวนี้ก็จะต่อชายประมาณ 10 นิ้วนะคะ มันก็จะเป็น 22 นิ้วนะคะ ต่อชายกระโปรงเนี่ยประมาณ 10 นิ้ว นี่นะคะ หรือเราจะทำเป็น 22 ไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่แบบว่าเราอาจจะไม่งงนะคะ วัดไปเลยให้เป็น 22 นิ้วก็ได้เหมือนกันนะคะ ขีดยาวมาอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร หรือจะไม่ขีดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเหมือนกัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหาเส้น อันนี้จะเป็นเอวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอว เราก็จะมาหาเส้นสะโพกนะคะ สะโพกก็จะสะโพกเล็ก สะโพกบนก็จะ 10 เซน สะโพกล่างก็จะ 20 นะคะ 10 แล้วก็ 20 พอเรามาหาเส้นสะโพกบนแล้วก็สะโพกล่าง เราก็จะใช้ขีดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ หาสะโพกนะคะ สะโพกของเราสมมุติว่าสะโพก40นิ้วนะคะ40นิ้วเราจะหาร4เท่ากับ10นิ้วนะคะตรงนี้ ส่วนเอวนะคะเอวก็จะ30นิ้วหาร4เหมือนกัน ก็เท่ากับ 7.5 นะคะช่วงเอว 7.5 นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็วัด10 10ก่อนนะคะตรงนี้เนาะ วัด10 10ก่อน วัด10 10นะคะ นี่เลย พอวัด10 10เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะ วัดเข้ามานะคะวัดจากมุมกระดาษตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะตรงนี้จะเป็นสันทบ สันทบ เป็นสันทบเป็นช่วงกลางกระโปรงนะคะตรงนี้นะคะเป็นกลาง แล้วก็วัดเข้ามา7เซนนะคะวัดเข้ามา7เซน แล้วก็ เราจะใช้แค่เกล็ดเดียวนะคะเราใช้เกล็ดเดียวแล้วก็จะให้เกล็ดเนี่ยใหญ่ประมาณ1นิ้วนะคะ ปกติก็จะใช้2เซน อันนี้มันจะ2เซนกว่านะคะเพราะว่าเราจะใช้เกล็ดเดียวมันเป็นขอบในตัว แล้วก็ขีดตรงกลางเลยนะคะ ขีดตรงกลางแบบนี้ แล้วช่วงเอวนะคะเราก็จะขีดตรงลงมาเลยนะคะ เส้นบน จากนั้นเราก็จะมาวัดใต้เส้นเอวนะคะว่าเราต้องการให้เกล็ดยาวประมาณ13เซน เกล็ดยาวประมาณ13เซนหรือ12เซนก็ได้เหมือนกันนะคะนี่พี่ใช้13มันก็แล้วแต่เราอะนะคะ นี่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาพับตรงนี้นะคะพับตรงนี้พับหาเอว ว่าเอว30เราหาร4 7 4 28ได้ 7.5 นะคะได้ 7.5 เพราะเราต้องแบ่ง4นะคะ 7.5 จะอยู่ตรงไหนเราก็ 7.5 ก็คือ7ครึ่งนะคะ7ครึ่งก็อยู่เส้นนี้นะคะได้เส้นนี้นะคะ 7.5 ก็ได้เส้นนี้เราก็ขีดเส้นนี้ไว้ จากนั้นเราก็เส้นเอวเนี่ยเราจะขีดตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง ขีดลงไปจากเส้นเอว แล้วก็ไปหาเส้นสะโพก นะคะเส้นสะโพกคือ20นะคะอันนี้เป็นสะโพกล่างอันนี้จะเป็นสะโพกบน แล้วก็เราควรจะตีปลายนะคะเราจะสังเกตว่าตัวกระโปรงเนี่ยเขา จะมีสอบเข้ามาเห็นไหมคะเขาจะมีแบบว่าสอบเข้ามา ตรงปลายเขาเนาะ แล้วก็ตี ตรงเนี้ยตีช่วงเนี้ยเข้านะคะ เข้าประมาณ2เซนก็ได้ นะคะตีเข้า2เซนก็ได้หรือถ้ามันเยอะไปก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าสะโพกของเรามันก็จะ ขนาดนี้แล้วเนาะ ถ้า2 เซนเยอะไปก็ประมาณสักเซนครึ่งนะคะเซนครึ่ง โค้งๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็ปิดเกล็ดตรงนี้เรียบร้อยเราก็จะมา เอาตรงนี้ลงนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ลงประมาณ1 เซนนะคะ1 เซน จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ขีดตรง ข้างมาหาตัวข้างหน้าแบบนี้ เราก็จะได้ช่วงขอบ เป็นเหมือนขอบนะคะตัวนี้แต่เราตัดเป็นขอบในตัวนะคะเราก็จะมีผ้าอีกชิ้นหนึ่งเย็บกลับไปนะคะเป็นขอบในตัวเป็นกับซับในด้วย เสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราก็ใช้ กรรไกรนะคะเผื่อกลัวว่าเราจะหลงใช้กรรไกรตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะเสร็จแล้วก็ตัดไปเลยนะคะตัวนี้ บางทีพี่เอกก็จะใช้เป็น คัตเตอร์นะคะบางทีเพราะว่าเห็นไหมคะรอยที่โต๊ะ <laughs> เป็นรอยคัตเตอร์รอยมีดเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะเราก็จะได้แล้วนี้ชิ้นนี้ นี่เลยนะคะได้แบบง่ายๆเป็นขอบในตัวนะคะ แล้วข้างล่างที่เราจะต่อตรงนี้นะคะเราก็10 นิ้วนะคะข้างล่าง เพราะกระโปรงมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ กระโปรงก็จะเป็นขอบในตัวแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นขอบในตัวนะคะมีเกล็ดเดียว แล้วทีนี้เราก็ ทีนี้ก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะ อันนี้10 นิ้วนะคะ แล้วก็จะรูดๆตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นรูดๆระบาย รูดๆเพิ่มความบาน เหมือนในแบบนะคะตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะด้านหลังเราจะวาง2 ชิ้นนะคะ2 ชิ้นแล้วเราก็จะไป ใส่ซิปหลังนะคะวาง2 ชิ้นแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นซิปหลัง นะคะอันนี้เราก็ต่อทีเดียวเลยนะคะต่อทีเดียวเลยเป็นผ้ายาวชิ้นเดียวแล้วก็เดินรูดระบายนะคะข้างล่างเราก็พับสอยนะคะข้างล่างชายตรงนี้เราพับสอยเหมือนในแบบเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าเราก็วางผ้าทบกัน นะคะ ก็ แบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบเสร็จแล้วก็จะเหมือนในรูปแบบนี้นะคะ นี่ก็คือตัวกระโปรงนะคะตัวที่จะไปวางผ้า อันนี้เราต่อระบายนะคะต่อระบายรูดนะคะตรงนี้จะเป็นชาย นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ